สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เฮียอยู่แถวบางใหญ่นะมาหาร้านกาแฟลับร้านหนึ่งนะครับ ลักษณะเป็นรถตู้นะครับ อันนี้ลักษณะเด่นคือจะใช้หน้าตัวเองเป็นแบรนด์นะเดี๋ยวไปดูกันว่ากล้าหาญชาญชัยยังไงใช้หน้าตัวเองเป็นแบรนด์นะ นี่เจอร้านรถตู้ครับ มองไกลๆเหมือนไม่ใช่ร้านกาแฟนะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มั่นใจมากครับใช้หน้าตัวเองเป็นแบรนด์นะครับ ถึงแล้วชื่อร้านอะไรนะ
กมลทัศน์เลยครับ
อ๋อกมลทัศน์นะ
นี่กมลทัศน์คอฟฟี่
ไม่ใช่หน้าตัวเองอย่างเดียวใช้ชื่อตัวเองด้วยครับมั่นใจมาก
ทุกอย่างต้องเป็นตัวเองหมด
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กมล
กมลทัศน์ครับ
คอฟฟี่
ใช่ครับผม
เปิดวันไหนบ้าง
เปิดจริงๆเปิดทุกวันเลยครับแต่ว่าถ้ามีวันหยุดเงี้ยก็จะแจ้งกับลูกค้าก่อนว่าแบบเออวันนี้หยุดนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่หยุดเปิดตั้งแต่7
กี่โมง
โมงครับจนถึงบ่ายสาม
ตรงนี้มาไงครับ
ตรงนี้มันมาได้สองทางเลยครับ ถ้ามาจากทางแก้วอินนะครับ ก็จะมาจากทางแก้วอินบางใหญ่ ก็จะทะลุเข้ามาเพื่อที่จะไปฝั่งของ ต้องเรียกไงดีอะ ย่างเนยบางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับนี่จะเป็นซอยที่ทะลุทางหมู่บ้านพฤกษา ใช่ครับแต่ถ้ามาจากทางบางใหญ่ซิตี้เลยย่างเนยครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงยาวมาทางนี้ได้เลยเลยบ่อกุ้งมาก็จะถึงแล้วครับ ตามหมุดง่ายกว่าเพราะว่าทางนี้อธิบายค่อนข้างจะยาก
หมุดเป๊ะ
หมุดเป๊ะเลยครับถ้าหมุดนี่เป๊ะ <laughs> หลักๆใช่ไหมครับหมายถึงว่า
หลักๆใช้อะไรชงครับ ใช้ตัวอะไรสกัด
ตัว อ๋อเป็น moka pot ครับแล้วก็จะมีตัว
moka pot
SP 300ด้วย
เห็นแอบมี SP 300ด้วย
ใช่ใช่อย่างนี้เฉพาะกับกาแฟพวก special
Special เอางั้น
ใช่
special มีเมล็ดอะไรให้เลือกมั้ง
โอ้โหนี่เลยครับด้านหน้าเยอะมากเยอะมากครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ขายดี
โอ้มีเมล็ดกมลทัศน์ด้วยนะครับ
ใช่กมลทัศน์คือผมอะ เมล็ด main ของร้านคือปางขอนบอกก่อนแต่ผมจะไม่ได้คั่วที่แบบว่าคั่วกลางหรือคั่วอะไรเป็นคั่วที่ผมกินเอง เพราะฉะนั้นผมสนิทกับที่ร้านเขาผมก็จะบอกให้เขาคั่วในแบบของผมอันนี้ก็คือที่แบบว่าลูกค้าจะชอบกัน กลิ่นจะทะลุออกมาเลยครับนี่
เขาเรียกสเปคตามใจกู
ใช่สเปคตามใจผมเลยแต่ถ้าถามก็คงจะบอกว่าคั่วกลาง
กมลทัศน์รส ระดับคั่วระดับกมลทัศน์
อ่ะคั่วเรากมลทัศน์ใช่
เป็นปางขอนนะตัวนี้
<laughs> ใช่ครับใช่ปางขอนนี่เลย
โอ้บารามิโอก็ตึมเลยนะครับ
เติมครับเติม ตัวนี้พีตอนนี้ตัวฮิต
ฮิตมีทุกร้านเลยเนี่ยตัวนี้
<laughs> ใช่แต่จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ใช้ของบารามิโอ นี่ มี
ร้านนี้กาแฟดีราคาเป็นมิตรนะครับ
มิจฉาชีพครับผม
ใช่เลยครับ พี่เอาลาเต้
<laughs>
SP 300
ได้ครับ
เม็ดอะไรดีจัดมาเลย
เป็นเม็ดอะไรใช่ไหมถ้าลาเต้อ่ะ
เอาลองกระมวลทัดไหม
ได้ลองกมลทัศน์ได้ครับถ้าอย่างนั้นนี่ถ้าเป็นของกมลทัศน์เนี่ยจะทำไว้
โอเค
บดมาจากที่บ้านเลย อ่ะลองดมดูครับพี่
นี่นะกระมวลทัด
คือทะลุแมสเลย
กินซึ้งทะลุแมสเลย
ทะลุแมสเรื่องจริงครับอันนี้ลูกค้าเลยชอบใช่เอาเป็น SP นะครับ เพราะว่าผมมาบดละเอียดมากๆบด
อ๋อ บดเอสเปรสโซ่อ่ะบดละเอียด
ใช่ คือถ้า moka pot ใช่ไหมครับ จะต้องหยาบกว่านี้ แต่ผมรู้สึกว่า
ใช่
moka pot มันยังดันได้อีก ผมเลยบด ละเอียดเล็กกว่าเนี่ยครับ ละเอียดมาก
ก็เรียกความตาลทรายกันนะ
ใช่ เล็กกว่าน้ำตาลทรายเลย แล้วมันจะเรียกกลิ่นออกมาได้ดีมากๆเลย
ตัวนี้ง่ายครับใช้น้ำเดือดนะครับจบ คิดไงเอาหน้าตัวเองเป็นโลโก้นะ
จริงๆผมใช้หน้าเตงมาอยู่แล้วตั้งแต่สมัยขายโกโก้ร้านผมเนี่ยโกโก้จะเด็ดด้วย
อ่า
ลูกค้าซื้อเยอะจะชื่อว่าชักว้าวโกโก้
มาอะไรนะ
จริงๆชักว้าวโกโก้
ชัก
<laughs> ชักว้าวใช่
ชักว้าวออกเสียงดีๆวันอายุต้องถูก
ออกเสียงดีๆนะครับอันนี้ ต้องถูกใช่จะเป็นชักว้าวโกโก้อันเนี้ยอยากให้ลองนะอันนี้เรื่องจริงครับเด็ดจริงแล้วก็จะมีเมนูที่ขายดีรองลงมาก็จะเป็นชานมยายอีท
อ่า ชักว้าว อ่า อ่า
อันเนี้ยขายดีผม
อย่าอีนี่ใครอย่าอี
ยายอีทเป็นยายผมเอง
อ่า
<laughs> จะเป็นใบชาแบบสมัยโบราณเลย
อืม
แบบสมัยก่อนอย่าเรียกโบราณ <laughs> มันก็ไม่เก่าขนาดนั้นใช่แต่ว่ามันจะเป็น feel เหมือนเรากินชานมรถเข็น
อ๋อ
สมัยก่อนซึ่งสมัยนี้มันหากินไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับอันนี้จะขายดีใช่จะมีเนี่ยสามผมจะเรียกสามทหารเสือกาแฟมันขายดีทุกตัวอยู่แล้วแล้วก็จะมีชานมยายอีทกับชักวาวโกโก้เนี่ยครับที่อยากแนะนำ
ครับ ชักว้าวนะครับชักว้าวออกเสียงให้ถูกนะ
ชักวาวครับผมเพราะว่าผมใช้โกโก้สามชนิด
อืม
ผมใช้โกโก้มีทั้งไทยแล้วก็ฝรั่งเศสเข้ามา
อ่า
อ่าใช่เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนมตัวนี้จะเป็นนมจืดทั่วไปเลยครับใช่แต่ว่าที่ลูกค้าชอบกันมากสุดๆเลยจะเป็นตัวนี้ครับเพราะว่ามันเป็นของอิตาลี
อืม
feel มันจะเป็น creamy creamy ใช่ครับตัวเนี้ยลูกค้าจะชอบกันเยอะไม่ต้องใส่เยอะเลยครับผมตัวนี้มาจากของอิตาลีเลย เพิ่ม base ให้กับนม
เห็นบอกมีโกโก้อะไรนะ
ชักว้าว
ชักว้าวไม่โทรนะไม่โทร
ชักว้าวไม่โทรครับไม่โทรจริงๆตอนแรกเป็นไม้เอกแต่ว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่เอา <laughs> ไม่โทรดีกว่า
ชักว้าวนะครับ
ใช่ใช่เป็นเมนูที่ทำตั้งแต่แบบสมัยมหาลัยผมเคยเปิดร้านโกโก้ชื่อร้านนี้แหละ
อีก นะ
ใช่แล้วพอตอนเนี้ยเราก็เรียนจบเรียนอะไรแล้วตอนนั้นก็เลยปิดร้านตรงนู้นพอมาเปิดร้านใหม่ก็เลยเอาเนี้ยมาเป็นชื่อเมนูเลย
มาชักว้าวมีอะไรพิเศษ
ชักว้าวมันมีอะไรพิเศษมันเข้มข้นครับมันเป็นโกโก้ที่เข้มข้น
แล้วขอลองชิมหน่อย
ต้องลองชิมดูดีกว่าผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันมีอะไรพิเศษให้พี่เป็นคนกินแล้วพี่บอกดีกว่ามันมีอะไรบ้าง
อ๋อมีระดับอะไรเลือกไหม
จริงๆอ่ะมันมี3ระดับครับก็จริงๆ ก็จะมีหวานปกติบางคนชอบหวานก็เพิ่มหวานบางคนหวานน้อยแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเจอลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะเอาไม่หวานเลย ไม่ใส่นมเลยอันเนี้ยจะชอบ
โอ้เข้มมิดเลยเดี๋ยว
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าให้ผมแนะนำก็กินสักหวานปกติก็ได้
ลองครับ
ครับผม
มาครับ
ได้จัดไปนี่ครับตัวนี้จะเป็นโกโก้ผมมาผสมมาแล้วทั้งเป็นโกโก้ฝรั่งเศสโกโก้ไทยอัตราส่วน1:1เลย
อืม
ใช่ไม่ห่วงของเลย ไม่ห่วงของ
โอ้เข้มปิดเลย
เข้มปิดครับ เพิ่มความกลมกล่อมให้เขา
มีใส่ secret sauce นะครับจากอูกันดาเข้าไปนะครับ
โอ้โหมาจากหลายที่เกินครับใช่ครับ
ใส่นมจาก
โอ้โหร้านผมนี่ import ทุกอย่างเลยพี่
ครับ ใส่นมจากเอธิโอเปียเข้าไป
<laughs> ใช่ครับของร้านนี้ import ทุกอย่าง เรียบร้อยครับนี่ชักวาวโกโก้ เข้มข้นครับผม
เดี๋ยวอย่างโลโก้หน้าแบบนี้หมายถึงอะไร
สดใสครับยิ้มให้สดใส
อ๋อสดใสมีหลายแบบ
ใช่ มีหลายแบบครับหลายอารมณ์หลายอารมณ์อันนี้สดใส
สดใสเพราะชักวาล์วเรียบร้อยแล้ว
ชักวาวเรียบร้อยชักวาวเสร็จแล้วครับผม
โอเค ครับผม
feeling หน้าใช่ไหมครับ
มีนิ่งมีนิ่งใช่
feeling หน้าแต่ละหน้าใช่ไหมเอาจริงๆอ่ะหน้าแต่ละหน้าของผมเนี่ยมันคือตัวตนของผมทั้งนั้นเลย
เออใช่ อืม
<laughs> อันนี้เปิดร้านแรกๆจริงๆเป็นโลโก้นี้เลยเครียดเครียด
อ่า เครียดอันนี้เปิดแรก
<laughs> อันนี้เปิดร้านแรกๆหลังๆมาสักพักเอ้ยเริ่มมีความสุขเริ่มขายได้
เพราะว่ากัญชาเริ่มเสรี
เริ่มเสรีอันนี้
หน้าก็จะประมาณนี้
คือเสรีเรียบร้อย
เสรีสุดๆทั้งกัญชาและใบกระท่อม
อันนี้เสรี และกระท่อม <laughs> เรียบร้อยแล้วอันนี้คือแบบสุดๆแล้ว
<laughs> อันนี้เรียบร้อย อันนี้จะเครียดหน่อย
พลิม <laughs> ยังเครียดหน่อย
อันนี้โดนไปตัวหนึ่ง
โดนไปตัวอันนี้โดนคู่
อ๋อ โดนครบเลย
เรียบร้อย
นี่ก็หน้าตาล่าสุดนะ
<laughs> เครียดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้